นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยสสพรรคและกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ฟื้นฟูน้ำท่วมในหลายชุมชนอย่างที่ซอยทรงประภาห้าเขตดอนเมืองอย่างเช่นชุมชนแม่ทองก้อนชุมชนซอยสุวรรณีนะครับซอยชุมชนบุญมากแล้วก็ชุมชนหลังสวนโดยนายอภิสิทธิ์ได้ร่วมกิจกรรม Big Cleaning Day โดยการขัดพื้นถนนแล้วก็ทาสีสนามเด็กเล่นพร้อมกับประชาชนในพื้นที่ก่อนที่จะเดินทางไปร่วมกิจกรรมฟื้นฟูที่ลานอเนกประสงค์ชุมชนสามศูนย์สี่เขตหลักสี่นายอภิสิทธิ์ระบุถึงแนวทางในการฟื้นฟูพื้นที่น้ำท่วมของพรรคประชาธิปัตย์ว่าได้มีการระดมอาสาสมัครของพรรคลงพื้นที่ต่างๆเพื่อติดตามและสอบถามความต้องการของประชาชนรวมทั้งการจัดกิจกรรมฟื้นฟูในพื้นที่ประสบภาวะน้ำท่วมขังซึ่งเท่าที่ติดตามการทำงานของรัฐบาลพบว่าการจ่ายเงินเยียวยาผู้ประสบภัย ห้าพัน บาทของรัฐบาลนั้นยังไม่ทั่วถึงโดยขอให้รัฐบาลกับทางกรุงเทพมหานครเร่งดำเนินการเรื่องดังกล่าวเช่นเดียวกับการจ่ายเงินชดเชยให้แก่ผู้ประสบภัยที่ที่อยู่อาศัยเสียหายพบว่ายังมีความสับสนในขั้นตอนต่างๆจึงขอให้รัฐบาลประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบถึงสิทธิที่ได้รับ ทั้งนี้นายอภิสิทธิ์เห็นว่าแผนการฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยของรัฐบาลยังเน้นพื้นที่โครงการขนาดใหญ่โดยเฉพาะการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานซึ่งเป็นเวลาที่ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับรวมไปถึงแผนการสร้างเขื่อนรอบนิคมอุตสาหกรรมต่างๆซึ่งคงจะไม่แล้วเสร็จภายในปีหน้าดังนั้นจึงขอเสนอให้รัฐบาลเร่งดำเนินการใน เรื่องที่สามารถทำได้ก่อนโดยเฉพาะการเชื่อมโยงข้อมูลเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำครับ
เพราะฉะนั้นมันมีบางเรื่องซึ่งเราอยากจะเสนอให้สามารถเร่งดำเนินการได้ก่อน ยกตัวอย่างเช่น การเชื่อมโยงระบบข้อมูล ในจุดที่มีการบริหารจัดการเรื่องการระบายน้ำนะฮะตามประตูน้ำจะเป็นของกรมชลจะเป็นของท้องถิ่นจะเป็นของกทม ควรจะมีระบบข้อมูลแล้วก็ทำแบบจำลองเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะได้รับทราบนะครับว่ากรณีที่มีมวลน้ำมาเนี่ย เส้นทางน้ำเป็นอย่างไรนะครับถ้ามาปริมาณเท่านี้อะไรจะเกิดขึ้นอย่างไรนะฮะก็จะทำให้เกิดการเตรียมการที่ ที่ดีได้
ขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานสินค้าโอท็อปทั่วไทยรวมใจช่วยภัยน้ำท่วมซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์แสดงสินค้า Impact เมืองทองธานีเพื่อช่วยเหลือผู้ผลิตสินค้าโอท็อปหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์และผู้ประสบภัยจากน้ำท่วมเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ของรัฐบาลนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นมีผู้ผลิตสินค้าโอท็อปได้รับผลกระทบกว่า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด กลุ่มประเภทสินค้าคิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า สองร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทในงานมีการจัดแสดงสินค้า แปดร้อย บูธ เป็นสินค้าโอท็อประดับ สามถึงห้า ดาว นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าโครงการโอท็อปที่ริเริ่มตั้งแต่สมัยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี เป็นการต่อยอดภูมิปัญญาของท้องถิ่น ซึ่งถือว่าเป็นช่องทางกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศ และช่วยภาวะเศรษฐกิจโลกผันผวนนะครับ โดยรัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมสินค้าโอท็อปของชุมชน เป็นนโยบายพื้นฐาน ซึ่งจะสนับสนุนด้านเงินทุน สี่ ช่องทาง คือการเพิ่มเงินในกองทุนหมู่บ้าน อีกหมู่บ้านละ หนึ่ง ล้านบาท การจัดสรรเงิน เอส เอ็ม แอล กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และกองทุนตั้งตัวได้ โดยให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำแก่บุคลากรในสถานศึกษาครับ